สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาเทรด Forex ด้วยเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับผม อยากอยากหารายได้เสริมด้วยการลงทุน หนึ่งพัน บาท มาเทรดกันเลยครับผม ก่อนอื่นนะครับ เราต้องโอนเงินเข้าไปในพอร์ตเราก่อนนะครับ ส่วนผมนี่ได้เปิดพอร์ตไว้กับ Exness แล้วก็โอนเงินเข้าไปประมาณ ยี่สิบเก้า ดอลลาร์ก็ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับผม อ่า พันบาทเนี่ยครับ หนึ่งพัน บาท ครับโอนเข้าไปในบัญชี คู่เงินที่ผมจะเทรดหากำไรนะครับ ก็คือคู่เงิน อ่า ยูโรกับดอลลาร์นะครับผม อ่า จากการวิเคราะห์ตลาดมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ดูแล้วน่าใกล้จะเปิดออเดอร์ได้แล้วครับ แต่ก็ยังเปิดไม่ได้ เพราะยังไม่ถึงเวลานะครับผม ครับ ก่อนอื่นที่เราจะมาเทรดนะครับ เราต้อง ต้องตั้งเลเวลเลทอยู่ที่ หนึ่งต่อ หนึ่งพัน นะครับผม เพราะว่าเราใช้ ใช้เงินน้อยในการเทรดนะครับ อ่า ใช้เงินน้อยในการเทรดครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ตลาดก็น่าใกล้เปิดออเดอร์แล้วครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่เปิด เนี่ยครับผม นี่คือกดตรงนี้คือเป็นการซื้อขายนะครับผม ถ้าเราคิดว่าตลาดเนี่ยจะขึ้นให้เรากดซื้อ ถ้าเราคิดว่าตลาดเนี่ยลงให้เรากดขาย แต่ก่อนที่เราจะมาทำการซื้อขายเราต้องตั้งล็อตก่อนนะครับ ส่วนผมเนี่ยเราใช้เงินไม่มาก เราจะ ขายซื้อขายในล็อตที่ว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง อะครับ คือก็คือล็อตที่น้อยที่สุดนะครับผม อ่า ครับ ส่วนตัวผม จะ ถือแบบ ระยะยาวครับ ไม่มีกำหนดนะครับ ผมว่าจะถือกี่วันหรือกี่สัปดาห์หรือกี่ชั่วโมงครับ คือถ้า ถ้าดู ดูตลาดแล้วการซื้อขายแล้วมีกำไร ผมก็ทำการปิดกำไรทันทีเลยครับผม แต่หรือว่าถ้าไปผิดทาง ผมก็ ปิดการขายทันทีเลยครับผม แต่ถ้ามันยังได้กำไรอยู่ ผมก็ ก็จะ ถือไว้ยาวๆครับ ว่าว่ามัน อาจจะ ได้หรือ ไม่ได้เราก็ ถือไว้ครับ ถึง กำไรแล้วเราค่อยปิดครับ จะถือในระยะยาวครับ ตลาดช่วงนี้ก็น่าเล่นอยู่ครับ คือการลงทุนคือความเสี่ยงนะครับผม ก็ พี่ๆนะก็ควรจะศึกษา อ่า อ่า ศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนนะครับผม อ่า คือ เราก็คือเป็นเรียกกันว่าหารายได้เสริมนะครับผม จากลงทุนสักพันหนึ่งครับ แล้วก็ปั้นพอร์ต ไปเรื่อยๆ เพื่อจะไปสู่ถึงหนึ่งล้านบาทนะครับผม ครับ ค่อยๆปั้นไป แต่ตอนนี้ผมยังไม่ทำการซื้อขายนะครับผม เพราะ เพราะว่า ยัง ยัง ยังมองตลาดแล้วยังไม่ได้ถึงเวลาที่จะซื้อขายอะครับ นะครับ ก็ลองวิเคราะห์ลอง ศึกษาดูก่อนมันก็ได้ครับพี่น้อง อืม ครับ เดี๋ยวผมจะ อัปเดตอีกทีครับ ถ้าผม ได้เปิดออเดอร์ซื้อขายแล้ว คือมีจังหวะที่จะทำกำไรได้ จากที่ว่าวิเคราะห์ตลาดแล้ว เดี๋ยวผมจะ อัปเดต อ่า ให้ดูอีกทีครับ ฝากพี่ๆนะนะช่วย กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ครับ สวัสดีครับ